สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับคลิปนี้นะครับ มาเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้เป็นล้อลาย Advan นะครับเป็น Avan Rs นะครับผมตัวนี้นะนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบสิบแปดนิ้วนะครับหน้าหลังกว้างไม่เท่ากัน นะครับหน้ากว้างเก้าหลังกว้างสิบนะครับหรือที่เขาเรียกกันหน้าเก้าหลังสิบนะครับส่วนใหญ่ล้อที่กว้างกว่าจะเป็นล้อหลังไม่ใช่ล้อหน้านะนะครับเพราะว่าล้อหลังเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไว้เกาะถนนตะกุยล้อหน้าเอาไว้เลี้ยวล้อหน้ากว้างมากไม่ดีนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อสภาพสวยเลยนะครับล้อเป็นงานของ Touchdown นะครับโลโก้เป็นลายหมากรุกตัวม้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูลายล้อนะครับลายล้อนะครับก้านของมันนะครับ Advan Racing เนี่ยก้านเขาเนี่ยจะเป็นก้านโค้งๆนะครับก้านโค้งๆแบบนี้นะอยู่ที่ว่าก้านมากก้านน้อย นะครับ เดี๋ยวมาดูหลังล้อ นะครับหลังล้อที่ผมบอกเป็นงาน Touchdown นะครับโลโก้เป็นตัวเชสนะครับหรือหมากรุกนะครับเขียนว่า Touchdown นะนะครับตัวนี้เป็นเพจล้อนะครับเป็นเพจงาน นะครับตัวนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูสเปคหลังล้อตัวนี้เป็นล้อกว้างเก้า เห็นไหมครับขอบสิบแปดกว้างเก้า นะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบ นะครับออฟเซ็ตยี่สิบนะเห็นไหมครับตรงเนี้ย ความยื่นเนี่ยหุบเข้ายื่นออกเนี่ยของล้อเห็นไหมครับมันมัน slope ลงเห็นไหมครับล้อมันยื่นออก นะครับอ่าออฟเซ็ต ยี่สิบนะครับเลนส์ยื่นๆนะครับใส่สวยๆนะ นะครับตัวนี้เป็นขนาดหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับหรือเขาเรียกกันหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเพราะมันไม่มีจุดอื่นนะครับไม่มีแต่จุดเจ็ดเขาเลยเรียกหนึ่งร้อยสามสิบเก้าใส่ได้กับรถกระบะหกรูทั่วไปทุกคัน นะครับของเก่าเทิร์นได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลยนะครับผมบรรยากาศกำลังดีนะครับก็จะออกพรรษาแล้วยังไงก็ ฝนเขาบอกว่ามันจะมีตก เขาเรียกอะไรตกส่งท้ายนะครับออกพรรษายังไงก็ใช้รถใช้ถนนระมัดระวัง นะครับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนอกจากคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ